โยโยโยบ่าย 3 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางครับเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์ครับคลึงเน้นทีมเดียวผมเลือกเกมเวลา 02:45 เกาโชซิราอิตาลีครับโตริโนจะเปิดบ้านเจอกับ เอซี มิลานโตริโนมีอยู่ 14 แต้มจากการชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ไป 5 นะครับเกมล่าสุดบุกชนะอูดิเนเซ่มา 2-1 ครับตัวหลักมีซาซาลูคิดคุมตรงกลางครับแนวรุกอเล็กเซมิรานชุกนิโคล่าวลาสิตนะครับกองหน้าเป็นปีโตเปเกกรีครับในขณะที่ เอซี มิลาน 26 แต้มจากการชนะ 8 เสมอ 2 แพ้แค่เกมเดียวนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มบอนซ่ามา 4-1 ล่าสุดลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับบุกถล่มดินาโมซาเกร็บ 4-0 ยังมีลุ้นในการเข้ารอบนะครับแน่นอนตัวหลักๆมิลานยังต้องเน้นต่อไปครับตัวเจ็บอเล็กเซสซาเลมาแกลสลาตันอิบราฮิโมวิชยังลงไม่ได้นะครับที่เหลือเนี่ยชุดใหญ่ครับซานโดโตนาลีอิสมาเอลเบนนาแซครับแนวรุกอันเต้เรบิตลาเฟลเรอัลโอลิเวียชิรูพร้อมลงล่าตาข่ายนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันโตริโน่ไม่แพ้ด้วยนะครับยันเสมอมิลานในบ้าน 0-0 เกมในซานซิโร่มิลานเปิดบ้านชนะ 1-0 ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ เอซี มิลานบุกมาเหนือกว่าแน่ครับจุดนี้น่าสนใจครับเพราะมิลานเนี่ยจะต้องมีเกมที่จะเปิดบ้านเจอกับเรดบูลซาบวกเป็นเกมสำคัญนะครับในกลางสัปดาห์เพื่อลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์ครับแต่ว่ามิลานก็ขอแค่แต้มเดียวนะครับในกลางสัปดาห์โดยสถานการณ์ในลีกก็ยังต้องลุ้นเบียดอยู่กับทีมอย่างนาโปลีอินเตอร์มิลานนะครับรวมไปถึงทีมอย่างชั้นนำอื่นๆด้วยนะครับดังนั้นดูแล้วเนี่ยผมว่ามิลานก็ยังต้องเน้นอยู่ครับเอาง่ายๆการมาเยือนโตริโนอาจจะเป็นงานยากก็จริงครับเพราะว่าโตริโนนี่พลิกกลับมาชนะ 2 นัดในทุกรายการแต่ว่าผมมองว่าอาวุธหนักยังเป็นของ เอซี มิลานครับวัดกันทีต่อทีมิลานดีกว่านะครับเอาง่ายๆฟอร์มทรงก็ยังดีครับผมว่ามิลานจะถึงบุกชนะเก็บ 3 แต้มให้เชียร์ เอซี มิลานเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย